มังคุดสุกลูกแรกของสวนครับ สวนEm-on Garden Chanthaburi ครับ แต่ที่ไหนได้ นี่ โดนกินไปเรียบร้อยแล้ว <laughs> กินไปตั้งแต่ยังสายเลือดไม่ออกเลยฮะ พอดีวันนี้เพิ่งสายเลือดออก โดนกินไปเมื่อ 2 วันก่อน ไม่ทันมันครับ ไอ้พวกกระรอกกระทิงมันซัดไปแล้ว เดี๋ยวนี้แปลกครับผมกินเร็วมากเลย ทั้งที่บางทีมันต้องรอแดงๆก่อนเดี๋ยวนี้มันเล่นกินแล้ว นี่ฮะลูกแรกของสวนครับ สวนEm-on Garden ที่จังหวัดจันทบุรีครับ